มาจากพี่น้องแม่เพ็ญสิพามาเบิงผักกวางตุ้งในฟาร์มเนาะค่ะเนาะ เก็บมาสดๆเลยเด้ค่ะเก็บมาสดๆเลยนี่ อวบอ่อนหอมนี่ นี่ค่ะต้นหนึ่งนะคะ กำลังพอกินดีๆเนาะค่ะ สดงามมากเลยค่ะ หอม หอมได้รสชาติกวางตุ้งนะคะ แล้วก็กรอบ แซ่บแซ่บแม่เพ็ญชอบมากนะคะเป็นสิ่งที่ชอบมากๆเลยเป็นผักที่ ปลอดภัยที่สุดนะคะปลูกในระบบอินทรีย์ ในโรงเรือนในฟาร์มของแม่เพ็ญเองนะคะ ปลูกในโรงเรือนนะคะ นี่ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่กำลังพอกินดีๆเนาะค่ะ นี่ นี่กำลังพอกินดีๆแซ่บหวานกรอบนะคะนี่ เสียงกรอบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ แม่เพ็ญจะ มื้ออื่นเช้าจะผัดเนาะค่ะเนาะ ผัดแซ่บๆนะคะ เป็นตาสะออนบอค่ะพี่น้อง ปลูกแนวดีๆให้เฮากินเฮาก็จะได้แข็งแรงนะคะสุขภาพเฮาก็จะได้ดีขึ้นเนาะค่ะ กินผักปลอดภัยมากินผักปลอดสารบ้านแม่เพ็ญเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ผักไร้สารในฟาร์มของแม่เพ็ญเองค่ะ